สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมชม บ้านน็อคดาวน์นะคะ ซึ่งคุณครูเคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้ร่วมชมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนเศษที่แล้วนะคะ วันนี้มาดูความพัฒการพัฒนาค่ะ ว่าผลงานไปถึงไหนแล้วนะคะ เกินคาดค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ โดยช่างฝีมือนะคะ คนเดียวทำคนเดียวเลยนะคะ ไปเดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปร่วมชมบรรยากาศพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากเมื่อ เดือนเศษที่ผ่านมานะคะ อ่ะไม้ไม้ที่ตีข้างฝาภายนอกนี่มันเป็นไม้สักใช่ปะ อ่าแล้วฝ้าล่ะ ฝ้าเนี่ย ไม้สักทั้งหมดเนาะ ตอนนี้รอบบ้านเสร็จ เป็นยังไงบ้างคะฝีมือใช้ได้เลยนะเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมชมภายในบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ ว่าภายในนั้นจะมีความสวยงามแน่นหนาแข็งแรงขนาดไหนนะคะ ไปเข้าไปชมกับคุณครูนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ นี่บันไดเขาจะขึ้นด้านข้างเนี่ยค่ะ มีที่นั่งพักอยู่ด้านหน้าระเบียง เขาก็กำลังทำงานกันคุณครูก็มาขอ <laughs> ถ่ายทำ เนี่ยค่ะ พื้นที่นะคะ ก็รู้สึกว่าจะฟ้างสี่คูณเจ็ดนะคะ เนี่ยมีระเบียงหลังบ้านด้วยนี่ หลังบ้าน มีไว้สำหรับพักผ่อน ฝีมือเป็นไงบ้างคะนี่ ไม้นี่เป็นไม้แดงนะคะ ไม้พื้นเป็นไม้แดงค่ะ ส่วนข้างขวานี้ก็จะเป็นไม้สักนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะตีฝ้าทาสีแล้วก็ติดหน้าต่างบางส่วนเนาะ อืม ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็พามาดูฟาร์ม ก้าวหน้าของการสร้างบ้านน็อคดาวน์ของช่างนะคะ ฝีมือค่ะ ตอนนี้ ก็ โอเคนะคะ อีกไม่นานก็จะเสร็จให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอนำเสนอ คร่าวๆให้เห็น ในการพัฒนา เป็นระยะระยะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเสร็จแล้ว รูปลักษณ์ของบ้านน็อคดาวน์หลังนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามค่ะ